โอเค สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Air The Snap นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงแผนวันนี้นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบหก นะครับ เดือน แปด นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะนะครับ อ่ะเมื่อวานนะครับ เราให้แผนกันไปนะนะครับ ใน real นะนะครับ แล้วก็ใน short นะครับ อ่าแผนเมื่อวานนะครับ ก็คือ อ่ะเราถึงวันศุกร์ก่อนเนาะนะครับ วันศุกร์เนี่ยเราให้ buy กันตรงนี้นะครับ อ่ะแผนเราเนี่ย มีตรงนี้ก่อนนะครับ นี่มีตรงนี้ก่อน ตึกตรงนี้นะครับ นี่นี่ที่เราคาดการณ์กันไว้นะครับ เนาะนะครับ แผนตรงนี้นะครับ แล้วก็ ระยะตรงเนี้ยก็คือพัน พันกว่าใช่ไหม พันห้านะครับ เก็บระยะพันห้ากันนะครับ ก็ ที พี กันไปนะครับ ที พี หนึ่งกันไป ระยะพันห้าของผมก็ ที พี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ระยะก็คาดการไว้ว่ามีโอกาสขึ้น test บริเวณ หกสิบ หกห้า หกเจ็ด เนี่ย คิดว่า คาดการไว้ตั้งแต่วันศุกร์แล้วครับว่าจะขึ้นนะครับ แต่กราฟเนี่ย มีการลงมา test บริเวณ แนวรับโซนนี้นะครับ ประมาณ สามสิบ ก็คิดว่ายังไงก็ สามสิบ ก็ต้องมาอยู่แล้ว แต่คิดว่าน่าจะ ย่อหลังจากที่ทำ high แล้วนะครับ แต่ออกทรงนี้ไม่เป็นไรนะครับ ก็เก็บกันไปเนาะนะครับ เก็บกันไปพันกว่าจุดนะครับ ส่วนที่แบ่งหน้าไม้ก็ต้องกันหน้าไม้เอาไว้เนาะตามทฤษฎีนะครับ ถ้าใครเทรดกันเป็นนะเนาะนะครับ ทีนี้ หลังจากตรงเนี้ยเราก็มาให้แผนกันอีกนะ เราก็จะมาให้แผนกันอีกก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะนะครับ ตรงนี้นะครับ กราฟเนี่ย ถ้าใครมองไม่ออกก็จะมองว่าเขาจะลงถูกปะ นะครับ ก็ติด sell กันเยอะนะครับ แต่เราเนี่ยเล่นฝั่ง buy เพราะเรามองหน้า buy กันมาตลอดนะครับ สิ่งที่ผมให้นะครับ ผมให้ราคา สามสามสองหก สามสามสองห้า สามสามสองเจ็ด กรอบราคานี้นะครับ ให้กันไว้นะครับ ให้ไม่ได้ให้เลยนะครับ ผมรอให้แท่งเทียนแท่งเนี้ย มีการเบรก เบรกแนวต้านนี้ เพราะตรงนี้มีต้าน มีโอกาสที่มันจะยืนไม่ได้แล้วร่วงต่อ ถูกป่ะครับ มีโอกาสที่ยืนไม่ได้แล้วร่วงต่อ อย่างเงี้ย ร่วงต่อ ถูกป่ะ แต่ผมมองว่า เอ้ย ทรงนี้ไม่น่าร่วง ถ้าเบรกแล้วไม่น่าร่วง น่าไป น่าจะไปไกลเลยนะครับ ก็มองอย่างนั้นนะ คือจริงๆผมมองกราฟเนี่ย ผมมองออกนะว่า ถ้าหลุดตรงนี้ได้ ถ้ายืนได้ไปไกลเลยนะครับ ผมเลยตั้ง ที พี ให้ไว้นะครับ ไกลเลยนะครับ พันกว่าจุด แล้วให้ล็อกหน้าไม้เอาไว้นะครับ เพื่อให้รันไปต่อนะครับ แต่ทีเนี้ย กราฟเนี่ย ไม่รู้อะไรยังไงนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเพราะผมไม่ได้ดูข่าวเนาะนะครับ กราฟไป ห้าพัน จุดเนาะนะครับ ใครที่ล็อกหน้าไม้นะ ก็ เก็บกำไรกันได้แบบจุกๆเลยนะ ที่ผมไม่ได้ให้ระยะ สามพัน นะครับ เพราะว่าผมให้แผนนี้ไว้แล้วเนาะว่ามองว่าถึง หกเจ็ด เนาะถึง หกเจ็ด แล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยที่เราให้แค่นี้เพราะหนึ่งวันศุกร์ผมอยากให้จบแผนเร็วๆนะครับ นี่คือเทคนิคนะครับ บางทีเนี่ยเป็นการเอาตัวรอดของเรานะ ถ้าสมมติเราไม่จบแผนถูกปะระยะนี้ก็ต้องก็ต้องมีโอกาสที่มันจะร่วงมาทำให้เรา stop loss หรือชนหน้าไม้เคลียร์ liquidity ต่างๆนะครับเนาะก็โอเค ถ้ายึดตามหลักหน้า buy เรานะครับ ก็เก็บกำไรกันจุกๆเนาะนะครับ ผมไม่ได้มองกราฟตอนนี้แล้วเข้าเลยนะครับ ผมมองกราฟตอนนี้แล้วมองว่าพฤติกรรมจะไปยังไงต่อนะครับ ลักษณะของผมนะนะครับอ่ะเสร็จปุ๊บเนี่ยกราฟได้ sideway เนาะแล้วก็มาวิเคราะห์ไว้นะครับในช่องนะครับว่ามีโอกาสที่จะ หลุด หกสิบ แต่ หกสิบ เล่นได้ก็คือเล่นเด้งประมาณ ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด เก็บได้นะครับ แต่ แผนหลักของเราคือ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง นะครับ ก็เป็นโซนแนวนี้ที่ผมคาดการไว้ว่าตีไว้แล้วแนวนี้นะครับ แล้วก็ให้กันไว้นะครับ เมื่อวานนี้นะนะครับ ก็อย่างเมื่อเย็นเนี้ย เรามาให้ sell ตรงนี้นะครับ เรามาให้แผน sell ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เนาะก็ ก็เล่นกรอบนี้กันไป ตึก อ่า กรอบนี้กันไปนะครับ เล่นแผน sell ตรงนี้นะครับ มาเล่นแผน sell ตรงนี้นะครับ ใน วี พี เนาะนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยให้กันจริงนะครับ เรากันให้กันจริงนะนะครับ อืม นะครับอันนี้ ให้กันจริงนะครับ ก็เนี่ยนี่คือแผนฝั่ง buy เรานะครับ นี่คือแผนฝั่ง buy เรานะครับ นี่คือฝั่ง buy เราห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดถูกปะอ่านี่ครับ แล้วก็ไม่ได้ให้แผนเลยทั้งวันมาให้หน้า sell กันตรงตรงนี้ หกแปดนะครับหกแปดก็คือมาเล่นกันโซนนี้เลยนะครับเนาะ อ่านี่คือโซนนี้นะครับหกแปดเก็บกำไรกันไปเนาะนะครับ แล้วเมื่อเช้าเนี่ยทุบลงมานะครับ ลงมาห้าสิบเอ็ดเข้าโซนเรานะครับ แล้วก็ ถ้าใครย้ำแผนอ่าถ้าใครเข้าใจแผนที่ออกไปนะครับ ก็ ทำกำไร take profit กันไปนะครับ ก็นี่เลยตามโครงสร้างนี้นะครับอ่ะ ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับกำไรเนาะนะครับขอบคุณที่ติดตามกันนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาว่าแผนของวันที่ยี่สิบหกนะว่า สิ่งที่ผมวางไว้นะครับ ซึ่งอัดไปแล้วนะครับ เป็นคลิปสั้นในช่อง TikTok นะ แล้วก็ช่องเรียวนะครับ อ่ะ ราคาที่เราจะรอนะอยู่ในกรอบอยู่สองกรอบนะครับ ก็คือ สามสามห้าเก้า ถึง สามสามหกสอง นะครับ ก็จะเป็นกรอบของราคานี้นะครับ ที่เราจะเล่นกันนะครับ กรอบราคานี้นะครับ มีโอกาสลงมา test บริเวณป้วนเปี้ยนอยู่ประมาณนี้หกสิบเอ็ด แล้วขึ้นต่อนะครับ แต่ถ้าสมมติหลุดลงมาก็จะกลับมาที่ ห้าสิบเอ็ด เหมือนเดิม แต่มองว่ามีโอกาสกลับมาลึกถึง ห้าสิบหก เนาะนะครับ คิดว่าโซนนี้จะเป็นโซนเจ้าที่เจ้าเข้าไว้ช่วงเช้าเนาะนะครับ มีโอกาสกลับลงมานะครับ แต่คิดว่าน่าจะยืนตรงนี้ไม่ได้ เจ็ดสิบ นะครับ แต่ถ้ายืนได้นะครับ ไปรอ test หกสิบห้า แล้วย่อ ย่อแล้วเข้านะ ย่อถึงหก แปดสิบ ยืนได้เข้านะ แต่ตอนนี้แผนเราเนี่ย เราจะมองให้คาดการณ์เป็นอย่างนี้เนาะนะครับ ยังเป็นคงฝั่ง buy อยู่นะครับ ที พี ที่หนึ่งนะครับ ที พี ที่หนึ่งเนาะ ก็คือ โซนเข้าก่อน โซนเข้าคือนะครับ ก็คือตรงนี้ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบเอ็ด นะครับ ส่วน ที พี ที่หนึ่งนะครับ ส่วน ที พี ที่หนึ่งนะ เราจะ ที พี ตรง ตรงนี้นะครับ เก้าสิบเจ็ด นะครับ ที พี ระยะไกลนะครับ สี่พัน จุดวันเนี้ยนะครับ ผมมองว่ามีโอกาสขึ้นต่อได้ไกลนะครับเนาะอาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ ที พี เรา ที พี ไกลเนาะนะครับ แล้วก็ เจ็ดสิบเจ็ด นะนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด เนาะนะครับ แล้วก็ตอนเนี้ยนะครับจะถ้าเราเข้ากันมาเนี่ยเนาะเราก็จะเก็บกันก่อนระยะสั้นเนาะเก็บก่อนระยะสั้นไม่ใช่ให้เก็บหมดนะครับ ก็คือแบ่งขายนะนะครับพัน พัน สองพัน แล้วก็สี่พัน สามพันนะครับเนาะระยะนี้ถ้าเข้ากรอบนี้นะครับ ถ้าเข้ากรอบนี้นะครับ ให้เทรดหน้านี้นะนะครับ ให้เทรดหน้านี้นะครับ เราจะเป็นลักษณะของ swing trade เนาะนะครับ ให้เทรดหน้านี้นะครับ กรอบนี้ส่วน stop loss นะครับ ก็เราจะรอบนี้นะ ถ้าลงมานะครับ เราจะ stop loss ตรงต่ำกว่า ต่ำกว่า สี่ ห้าสิบเอ็ด หน่อยนะนะครับ ก็คือโซนประมาณสัก สี่สิบเก้า นะครับเนาะ stop เนาะต่ำหน่อยนะครับ ตามโครงสร้างเนาะนะครับ stop ตามโครงสร้างนะครับเนาะถ้าเอาจริงๆแล้วอะพันจุดนะครับพันพันจุดเนาะนะครับ กรอบราคาเนาะนะครับ ราคานี้นะครับ stop หลุดก็คือยอมนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้าเข้าก็จะเป็นกรอบนี้เลยนะครับ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่เขาเด้งก็คือ Fibo ห้าสิบเนาะตรงเนี้ย Fibo นะครับอ่าเดี๋ยวกางให้ดูนะครับ อ่ะเห็นไหม Fibo ห้าสิบ อ่ะ Fibo ห้าสิบ อ่ะ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ แล้วก็ Fibo ห้าสิบ ถูกปะ น่าจะเด้ง หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วย่อลงมา เราก็จะมาเข้า สามสิบแปดจุดสอง นะครับ แล้วก็โซนนี้นะครับ โซนที่เราบอกกันนะครับ ก็จะเป็นกรอบราคานี้นะนะครับ อ่ะ ลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับ แผนวันนี้นะนะครับ เดี๋ยวไปดู บี ที ซี กันหน่อย นะครับ บี ที ซี นะครับ ก็ยังเป็น ชุดเทขายอยู่นะครับ เทขายอยู่นะครับ เห็นปะ นะครับ เอางี้ดีกว่า บี ที ซี เนี่ย ผมอยากให้เล่น Time Frame Day เนี่ย ผมก็ยังอยากให้ทุกคนเนี่ยเก็บเป็นหน้า buy อยู่ดีนะครับ เก็บเป็นหน้า buy อยู่ดีนะสำหรับ บี ที ซี นะนะครับ ก็ย่อมาเก็บ ย่อมาเก็บถูกปะย่อมาเก็บ คุณมาดูแนวรับที่ต่ำที่สุดนะครับ แล้วก็ย่อมาเก็บนะครับเนาะ บี ที ซี น่าสะสมนะครับ ผมบอกเลยยังเริ่มจุดเริ่มต้นเนาะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูทองอีกที ตึ๊บ แล้วทุกคนจะเห็นว่าทำไมผมให้หน้า buy นะครับ ดีมุก ตึ๊บ คุณดูนะครับ คุณดู pattern เนาะใน time frame day เนาะ ลักษณะเนี้ยนะครับ กราฟเป็นลักษณะนี้เนาะนะครับ เนาะ นะครับ เขาเริ่มบีบอัดถูกปะ นะครับ ทีเนี้ยสิ่งที่เขาจะทำก็คือ มีโอกาส มีโอกาสนะ เคลียร์ เคลียร์ low นี้ แล้วไปเลย ถูกปะ เคลียร์ low นี้แล้วไปเลย นะครับ เนาะ ถูกปะลักษณะจะเป็นอย่างนี้ หรือ ไปเลย หรือไปเลย ยืนได้เบรกไปเลย อ่ะ ลักษณะอย่างนี้เนาะนะครับ แล้วก็ ลักษณะของ pattern นี้นะครับ เนี่ยคิดว่ายืนได้แล้วไปเลยถูกปะนะครับ เบรกมา ย่อนะครับ ทะลุแล้วไปเลย ผมมองว่าถ้ายืน ถ้ายืนนะ สามสาม สามสี่ สี่ศูนย์ หรือ ห้าศูนย์ ได้ มีโอกาสไปต่อนะครับ เป้าคือ ราคานี้นะครับ ราคานี้นะครับ ลอง วาดฝันกันหน่อย โครงสร้างใหญ่ เนาะ นะครับ สี่พัน ทีเนี้ยเศรษฐกิจไม่ดี ทุกอย่างไม่ดีนะครับ ทองคำขึ้นนะครับ เนาะ ทองคำขึ้น แต่ก็อย่าแพนิคไป ถ้าเขาย่อเขาย่อเยอะเหมือนกัน แต่ถ้าย่อหลุดมา หลุดแนวรับนี้เมื่อไหร่นะครับ หลุดแนวรับนี้เมื่อไหร่ จะเป็นฐานสุดท้ายนะครับ ก็คือตรงนี้ เนาะ ฐานตรงนี้ สามพันสองร้อยสิบสาม สามพันสองร้อยสิบห้า เนี่ย โซนนี้เลยนะครับ ถ้าหลุดมาปุ๊บ ลงมาอยู่โซนนี้เลยนะ ลงมานอนอยู่ตรงนี้เลยนะ เนาะ อืมนะครับ แต่ก็ยากนะครับ ยากเนาะนะครับ ถ้าทองคำนะครับ อย่างเงี้ย ยังไงก็ สะสมราคาใน time frame ใหญ่เนาะ ก็น่าจะขึ้นต่อได้นะครับ โอเค ลักษณะแผนเรายังคงให้หน้า buy อยู่นะครับ ผมให้หน้า buy มาเป็นเดือนแล้วนะครับ ให้หน้า sell เก็บสั้นเท่านั้นนะนะครับ อ่ะ นะครับ ประมาณนี้นะนะครับ สำหรับแผนวันนี้นะ เรารอนะครับ จะเป็นยังไงก็ตามนะครับ แต่เรารอโซนนี้อย่างเดียวนะครับ หกสิบเอ็ด อย่างเดียวนะนะครับ มีโอกาสลงมาเคลียร์ถึง หกสิบเอ็ด ถึง ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า เนี่ยประมาณเนี้ย ก็ ก็จะรอกันโซนนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะสำหรับ วิเคราะห์แผนทองประจำวันพรุ่งนี้นะนะครับ สวัสดีครับ เจอกันครับ